สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me ค่ะวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 17 พฤษภาคมสีมงคลวันนี้จะเป็นสีน้ำเงินสีดำแล้วก็สีครีมที่จะเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานโดยเฉพาะใครก็ตามนะคะที่ช่วงนี้ต้องมีการเจรจาการพูดคุยติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่สามสีนี้ค่ะจะทำให้คุณได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ส่วนสีส้มสีขาวสีม่วงนะคะเราจะเน้นในเรื่องของการเงินเน้นในเรื่องของโชคลาภแล้วอัญมณีที่จะใส่และนำโชคให้กับเราจะมีทองคำหรือเครื่องประดับสีทองแล้วก็มีเพชรแล้วก็มีนิลค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะไปที่หลวงพ่อบ้านแหลมหลวงปู่ทวดแล้วก็พระแม่รัศมีที่ทุกท่านสามารถที่จะขอพรในเรื่องต่างๆได้แล้วใครก็ตามที่เกิดในเดือนพฤษภาคมในรอบสัปดาห์นี้เวลาเราจะทำบุญวันเกิดนะคะให้สมทบทุนสร้างพระประธานหรือถวายพระก็ได้ค่ะรวมถึงการตักบาตรพระประจำวันเกิดนะคะอันนี้จะเป็นอานิสงส์ให้คุณมีความมั่นคงในเรื่องของหลักทรัพย์ในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆแล้วอาหารที่เราจะทำบุญตักบาตรหรือถวายสังฆทานก็ดีขอให้มีส่วนผสมของฟักเช่นผัดฟักทองฟักตุ๋นมะนาวดองสังขยาฟักทอง สิ่งนี้นะคะจะเป็นอานิสงส์ที่ทำให้เรามีการเงินการทองที่เพิ่มพูนมากขึ้นนะคะมาถึงช่วงเวลาของการวางตัวเลขเมื่อวานนี้ค่ะว่าในรอบ 17.30 น.เนี่ยเลขที่ออกคือ 022 แล้วก็ 21 รอบนี้ตัวเด่นเลข 1 ค่ะเข้ามาในหลักหน่วยล่างค่ะแล้วก็ในชุดวินยังมีทั้งเลข 2 แล้วก็เลข 1 ส่วนในรอบ 19.30 น.นะคะเลขที่ออกคือ 162 แล้วก็ 08 รอบนี้นะตัวเน้นเลข 0 ค่ะเข้ามาในหลักหน่วยล่างนะคะแล้วก็ชุดวินมีทั้งเลข 0 แล้วก็เลข 8 อันนี้ออก 2 ตัวล่างนะคะมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันจันทร์ที่ 17 พฤษภาคม ในช่วงเวลาของ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะมีเลข 9 เลข 3 เลข 6 เลข 1 เลข 8 แล้วก็เลข 5 อาจารย์รักษ์เน้นไว้ที่เลข 9 กับเลข 3 แล้วชุดจับคู่นะคะ 90 92 94 97 03 23 43 แล้วก็ 73ส่วนในช่วงเวลา 18.30 น.ค่ะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้เลข 7 เลข 5 เลข 6 เลข 0 เลข 9 เลข 4 แล้วเน้นไว้ที่เลข 7 กับเลข 5 สำหรับชุดจับคู่ค่ะ 71 72 73 78 15 25 35 แล้วก็ 85 นะคะ ส่วนช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะมีเลข 4 เลข 5 เลข 9 เลข 1 เลข 3 เลข 7 และเน้นไว้ที่เลข 4 กับเลข 5 ค่ะสำหรับชุดจับคู่ 0424648 052565 แล้วก็ 85 นะคะ อันนี้เป็น 3 ช่วงของวันจันทร์ที่ 17 พฤษภาเลย อย่าลืมนะคะใครที่รับทรัพย์รับโชคไปใครที่มีโชคลาภนะคะ ขอให้แบ่งเงินส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆไว้ทำบุญไว้ให้ทานกับคนรอบข้างกับคนที่ยากไร้นะคะ อันนี้จะเป็นอานิสงส์ที่จะทำให้ คุณมีโชคลาภอย่างต่อเนื่อง ท้ายรายการค่ะจะรักขอให้ทุกคนนะคะ รับทรัพย์รับโชคขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้มาพบกันใหม่กับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.มีวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ